ปฏิทินวันพระ ประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2566 ในเดือนนี้มีวันพระทั้งหมด 4 วัน คือ 1. วันจันทร์ที่ 6 มีนาคม พุทธศักราช 2566 ขึ้น 15 ค่ำ เดือน 4 ปีขาล เป็นวันมาฆบูชา 2. วันอังคารที่ 16 มีนาคม พุทธศักราช 2566 แรม 8 ค่ำ เดือน 4 ปีขาล 3. วันอังคารที่ 21 มีนาคม พุทธศักราช 2566 แรม 15 ค่ำ เดือน 4 ปีขาล 4. วันพุธที่ 29 มีนาคม พุทธศักราช 2566 ขึ้น 8 ค่ำ เดือน 5 ปีเถาะ